สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้ผมจะมาสอนรับไข่ทั้ง 15 ฟองใน Dark Zone นั่นเองหรือว่าโซนที่ 3 นะครับสำหรับวิธีการไป Dark Zone ให้เรามาทางด้านขวา จากนั้นให้เราลงมาด้านล่าง เราจะเห็นน้ำวนอยู่ก็ให้เราเดินลงไปด้านล่างได้เลยนะครับก็คือให้เราโดดไปใน น้ำวนนั่นแหละโดดไปเลยมาเราเข้ามาแล้วสำหรับคนที่เพิ่งเคยเข้านะครับนะมันจะขึ้นแอนิเมชันประตูมิติ แต่ว่าผมเข้ามาแล้วรอบนึงก็เลยไม่ขึ้นสำหรับใครที่ปลดล็อกโซนนี้แล้วนะครับให้เรากดปุ่มปักหมุดนะครับนะที่เป็นปุ่มสีเขียวด้านซ้าย จากนั้นให้เราทำการกดคลิกที่รูปดวงจันทร์นะครับนะด้านบนหัวใจนะให้เรากดคลิกเราก็จะถูกวาร์ปมาหน้าประตูมิติแบบนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดู map ของคลิปนี้กันเลย map แรกนะครับคือฟรีแอดมินนั่นเองเมื่อเราเข้ามาใน map แล้วให้เรามาที่รถบรรทุกนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับหลุมนะจากนั้นให้เราเข้าไปด้านในเราจะเจอไข่ชิ้นแรกนะครับหรือว่าใบแรกก็ให้เก็บได้เลยเสร็จไปหนึ่งต่อมา map ที่ 2 คือ map เก้าอี้ดนตรี100 ตัวนั่นเองเมื่อเราเข้ามาใน map แล้วให้เรารอจนกว่าจะเริ่มเกมรอบถัดไป เมื่อเกมรอบถัดไปมาถึงแล้ว เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีไข่สีดำอยู่ตรงใจกลาง map เลยนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือให้รอจนกว่าเราจะหยุดหมุนหรือว่ารอจนกว่าเพลงจะจบเมื่อเพลงจบแล้วก็ให้เรารีบวิ่งไปเก็บไข่ที่อยู่ตรงใจกลางได้เลยเรียบร้อยนะครับได้มาอีกฟองละต่อมา map ที่ 3 คือ map Door and Donut เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เราเดินตามเศษพิซซ่าหรือว่าพิซซ่าชิ้นเล็กๆ และให้เราเดินทะลุพิซซ่าชิ้นใหญ่ตรงนี้และให้เลี้ยวมาทางด้านขวาเราจะเจอกับไข่อยู่ ซึ่งเราจะต้องเล่น obby พิซซ่าให้ผ่านเมื่อเรามาถึงแล้วก็ให้เราเก็บไข่ได้เลย เรียบร้อย ต่อมา map ที่ 4 คือ map Cat Trip เมื่อเข้ามาใน map แล้วให้เราเล่น obby ตรงกล่องตรงนี้นะครับเพื่อข้ามไปยังฝั่งตรงข้ามนั่นเองเมื่อเรามายังฝั่งตรงข้ามแล้วก็ให้เรามาเก็บไข่ได้เลยไอเสียงไปไหนวะโอเคเรียบร้อยนะครับได้มาแล้วต่อมา map ที่ 5 คือ map Pop It Trading เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วให้เรามาตรงระหว่างบอร์ดนะครับจะมีไข่ให้เราเก็บอยู่ก็ให้เดินชนได้เลยเรียบร้อยได้มาแล้ว ต่อมา map ที่ 6 คือ map Granny เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เรากดคำว่า join game นะครับปุ่มแรกด้านซ้าย เมื่อกดแล้วเราจะถูกวาร์ปมาในด่านที่คนเขาน่าจะโหวตกันเองนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคือด่านอะไรน่าจะเป็นด่านโหวตปะสิ่งที่เราต้องทำก็คือการตามหาไข่ในแต่ละด่าน ซึ่งมันจะมีเอฟเฟกต์สว่างๆบอกเราอยู่ว่าไข่มันอยู่ตรงไหนนะครับแบบนี้เมื่อเจอแล้วก็ให้เราเดินไปชนได้เลย เรียบร้อยได้มาอีกฟองแล้ว ต่อมา map ที่ 7 คือ map Puppy Game เมื่อเราเข้ามาด้านในแล้วให้เรามาในบ้านหลังสีเหลือง จากนั้นให้เราขึ้นบันไดมาชั้นสูงสุดนะครับหรือว่าชั้นบนสุดเมื่อเราขึ้นมาชั้นบนสุดแล้วให้เรามาที่บ้านที่มีหลังคาสีแดงนะครับจะมีไข่ซ่อนอยู่ก็ให้เก็บได้เลย นี่ได้มาแล้วต่อมา map ที่ 8 คือ map Dude's Battle กาโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับนะตัวไข่เนี่ยไม่แน่ใจว่าอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าของผมเนี่ยนะครับจะอยู่ใกล้ๆกับน้ำพุตรงนี้เลยนะครับก็เมื่อเราเจอแล้วก็ให้เราเก็บได้เลย สวย ต่อมา map ที่ 9 คือ map Two Player Duck Tycoon เมื่อเราเข้ามาด้านใน map แล้วให้เรามาที่น้ำตกนะครับนะและให้เราเดินเข้าไปด้านในน้ำตกได้เลยนะครับมันจะมีไข่ซ่อนอยู่ทางด้านซ้ายก็ให้เราเดินไปชนได้เลย นี่ได้มาแล้วอีกฟองหนึ่งต่อมา map ที่ 10 คือ map Brainrot Evolution นั่นเอง เมื่อเข้ามาแล้วให้เราเดินมาทางด้านซ้าย เราจะเจอกับน้ำตกก็ให้เราเดินทะลุน้ำตกมา เราจะเจอกับไข่ที่ตั้งไว้อยู่ก็ให้เราเดินไปชนไข่แล้วเราก็จะได้ตัวไข่มาแบบนี้ เลย ต่อมา map ที่ 11 คือ map ผีหน้าเกย์อันนี้นี่นะครับเมื่อเข้ามาใน map แล้วให้เราเดินมาที่โซนที่เป็นพื้นที่สีแดงๆและให้รอจนกว่าเราจะถูก warp ไปอีกที่หนึ่งเมื่อเรา warp มาแล้วให้เราออกจากห้องและให้เราเดินหาไข่นะครับซึ่งตัวไข่จะอยู่ในแต่ละห้องนะก็ให้เราสำรวจห้องให้ทั่วนะครับเมื่อเราเจอห้องมีไข่ก็ให้เรากด E เปิดประตูแล้วเดินไปเก็บไข่แบบนี้เลย เรียบร้อย ต่อมา map ที่ 12 คือ map สะพานกระจก Squid Game นั่นเองเมื่อเราเข้ามาใน map แล้วให้เรามาทางด้านขวานะครับด้านหลังของ Lucky Block อันใหญ่จะมีไข่ให้เราเก็บอยู่ก็เดินชนได้เลยเมื่อเราเดินชนเสร็จก็จะได้ตัวไข่มาแบบนี้เลยนะครับต่อมา map ที่ 13 คือ map Ice Fishing Simu เข้ามาแล้วให้เรากดปุ่มเคลมปุ่มสีฟ้าตรงไหนก็ได้ จากนั้นให้เราเดินมาที่บ้านที่เป็นบ้านไม้ตรงนี้นะครับเข้ามาด้านในและให้เลี้ยวมาทางด้านขวาเราจะเจอกับไข่ที่อยู่หน้า NPC ก็ให้เราเดินไปชนเลยเรียบร้อย ต่อมา map ที่ 14 คือ map Find the Hamster เข้ามาแล้วให้เราเดินมาคุยกับ NPC ที่มีคำว่า The Hat ข้อความสีเหลืองชี้อยู่ด้านล่างแบบนี้เลย ก็ให้เรากด E จากนั้นก็ให้เรากดเลือกประโยคอันแรกครับเมื่อเราคุยกับเขาเสร็จแล้วให้เราหันมาทางด้านขวาเราจะเจอกับต้นถั่วยักษ์นะครับสิ่งที่เราต้องทำนั่นคือให้เราเดินมาที่ต้นถั่วยักษ์และให้เราปีนต้นนี้จนกว่าจะถึงยอดนั่นเองเมื่อเรามาถึงจุดสูงสุดก็ให้เดินไปเก็บไข่แล้วเราก็จะได้ไข่มาแบบนี้เลย ต่อมา map สุดท้าย map ที่ 15 คือ map Jetpack Training เมื่อเข้ามาแล้วให้เราเดินมาที่เครื่องที่เป็นวงกลมตรงนี้นะครับจากนั้นให้เราทำการกด E ไอ้เจ้าเครื่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องที่ทำให้เราได้ค่าสายฟ้ามานะครับเมื่อเราได้ค่าสายฟ้ามามากพอสมควรแล้วก็ให้เราเดินมาตรงหน้าทางออกตรงนี้และให้เราทำการวิ่งทะลุตัวถ้วยรางวัลนะครับแบบนี้เราก็จะเจอกับไข่ที่อยู่ด้านหน้าเรานะครับก็ให้เราทำการวิ่งไปชนมันได้เลย เรียบร้อยนะครับ ได้ครบ 15 ฟองแล้ว วิธีการได้ไข่ทั้ง 15 ก็มีเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปนะครับ bye